ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกแปด ลาวพัฒนาออก เก้าเก้าสี่ ห้าสองแปด ครับเลขล่างก็ออกสี่ห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้พี่น้อง เด่นเจ็ดตัวเดียวบ่มาเลยพี่น้อง ครับมาตัวร่องสองแปดแปดสองพี่น้อง นะครับ สังเกตเบิ่งได้พี่น้องเด้อสี่ห้า แต้มหน่อยมาสี่ห้าล่างนะพี่น้องเนาะบนสองแปด ครับกับสองแปดก็เป็นตัวร่องลงมานี่พี่น้องเข้า นะครับ อ่ะมื้อนี้พ่อแต้มมามาสรุปตัวอีกนะพี่น้องเนาะสิบสี่อาจารย์ดังพี่น้องมื้อนี้ นะครับ ครับเตรียมเริ่มเลยพี่น้อง เริ่มจากพ่อฉลองเนาะพี่น้องเนาะพ่อฉลองงวดที่ผ่านมาก็ เข้าอยู่ได้เลขวิ่งพี่น้อง ครับงวดนี้พ่อให้มาเนาะครับเนาะบนล่างวิ่งรูดเก้ากับสี่เน้นที่เก้านะพี่น้องเก้ากับสี่ ครับ พอพเน้นในเก้าเจ็ดเก้าแปดสี่เจ็ดสี่แปดได้พี่น้องเด้อเลขสี่หกหางเนาะครับเนาะเลขสามตัวก็ตามนี้พี่น้อง เอามักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อเตรียมก็เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมเด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อช่างคมบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์พี่น้อง เก้ากับศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับ ครับพอช่างคมประเด็นในศูนย์สามศูนย์สี่ได้พี่น้องเด้อ เอาหลักเก่าพี่น้องอย่าลืมเก้าสามเก้าสี่เก้าห้านำเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำได้อพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อปู่คำชนพี่น้อง ครับปู่คำชนบนล่างวิ่งรูดหกกับห้านะพี่น้อง หกกับห้า ห้า หกนะครับ ครับเด่นในสามหางพี่น้อง หกห้าหกเก้าหกสองนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้แตกปังๆนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่อีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนหนองหาน บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าพี่น้อง แปดกับเก้า แปด เก้านะครับ ครับเด่นพี่น้องแปดสองแปดสามแปดสี่เหลืออยู่แปดห้านะพี่น้องเด้อพอมันบ่จับให้ นะครับตัวร่องก็ตามนี่แหละพี่น้อง อ่ามักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศูนย์เจ็ดพี่น้อง ปูศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดแปดกับสามเน้นที่สามพี่น้องแปดกับสามเน้นที่สาม สาม แปดนะครับ ครับมีแปดสามเก้าสามศูนย์สามตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ เอามักชอบตัวเด็กกับพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูศูนย์เจ็ดนะครับขอให้ปังๆงวดนี้นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชได้พี่น้องเด้อ ครับปูโคราชบนล่างวิ่งโลดเก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์พี่น้อง เก้ากับศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับ ครับติดศูนย์ก็มีแปดศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมักสอบตัวเด็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูกูแก้วได้อพี่น้องเด้อ ครับปูกูแก้วงวดที่ผ่านมาก็วิ่งสองเข่าได้พี่น้องเด้อแต่ว่าจับคู่หลุดนะครับ งวดนี้ปูให้มาบนล่างวิ่งลูดสามตัวเดียวพี่น้อง สามตัวเดียว ครับ เอาสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสามนะพี่น้องเนาะ ครับเลขสามตัวกับแปดสามศูนย์นะครับ เอาคอยปังๆเด้อปูงวดนี้เนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูกูแก้วเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางพี่น้อง ครับเซียนคนริมทางกะงวดที่ผ่านมากับเขาตกกันพี่น้อง ครับงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสองพี่น้อง หนึ่งกับสอง ครับ ครับเน้นพี่น้องเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดสองตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับเอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้องเซียนหนองคายเขามาแล้วสองงวดนะพี่น้องเนื้องวดนี้เป็นงวดที่สามถ้าเข้าอีกนะพี่น้องเนาะ เซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูดแปดกับเก้าพี่น้อง แปดกับเก้า แปด เก้านะครับ เอาแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่กันเจ็ดสองเจ็ดสามเลยพี่น้องเด้อ เอาคอยเข้าปังปังอีกแต่ว่าเขาจะตกกลับได้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะมักสอบตัวใด นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะคอยเข้าปังปังอีกนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดพี่น้อง เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งลูดแปดกับศูนย์พี่น้องแปดกับศูนย์ ศูนย์ แปดนะครับ ครับเอาพี่น้องเน้นหนึ่งแปดศูนย์แปดศูนย์สามนะพี่น้องเด้อ ครับจะลืมสามแปดน้ำเน้นนะพี่น้อง <laughs> ขันมัก ควายปังปังเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนงวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับได้พี่น้องเด้อแปดสองเลขออกสองแปดเนาะพี่น้อง ครับงวดนี้มาบนล่างวิ่งรูดสามกับสี่พี่น้องสามกับสี่ สาม สี่นะครับ แต่ว่ากันหลายหางแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับงวดที่ผ่านมากับเข้าแปดสองเข้าตัวกลับนะครับฉะนั้นแล้วอย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวาน เป็นจังไดน้องวันนี่เซียนชัยวาน สิบ่มานำกันอีกบ่เนาะเลขเนาะพี่น้อง ครับเซียนชัยวานบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดพี่น้องเจ็ดกับแปด เจ็ด แปดนะครับ ครับเน้นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสามนะพี่น้องเด้อตัวเน้นนะครับ ฮะมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ พ่อสวัสดิ์งวดที่ผ่านมาสองแปดเข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อกับเลขไม่มาด้วยกันนี่พี่น้อง ครับงวดนี้ให้มาเลขติดบนล่างแปดหกเก้าพี่น้องแปดหกเก้า หก แปด เก้านะครับ เอาพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลดต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะเลขไม่มาด้วยกันห้าหกศูนย์หนึ่งพี่น้อง ครับงวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับจับหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผมสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อคือของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแต้มกับฟันแปดตัวเดียวนะพี่น้องเด้อ ครับแปดตัวเดียว ครับ โอ้แปดกับเก้าคะแนนสูสีกันพี่น้อง ครับแปดสองแปดสามแปดสี่กันไว้แปดแปดพี่น้อง อาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อสายวิ่งสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้อง ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาบัดนี้พ่อแต้มเป็นนับคะแนนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เห็นเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับศูนย์ ศูนย์นี่สามคะแนนพี่น้องหนึ่งหนึ่งคะแนน สองหนึ่งคะแนน สามสามคะแนนสี่สองคะแนน ห้าหนึ่งคะแนน หกสองคะแนนเจ็ดหนึ่งคะแนน แปดเจ็ดคะแนนเก้า หกคะแนนพี่น้อง พอเตรียมเอาสองตัวตัวนี้นะพี่น้อง ก็สิมีอีกศูนย์กับสามนะพี่น้องเด้อสามคะแนน พอเตรียมเอาซ้ำนี่ละสองตัวนะพี่น้องเนาะ สองตัวขอให้มานะพี่น้อง ล่องพอเตรียมก็ท่าระบายสีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อสายวิ่งสายลูดชอบก็จัดเนาะพี่น้องเนาะ หกกับห้าโอ้เจ็ดกับหกพี่น้องสูสีกันหลาย นะครับ เอาคอยมาทั้งสองตัวนี้พี่น้อง อืมถ้าสีน้ำเดือดตะล่อง ถ้าคนละสีได้พี่น้องเด้อ <laughs> อ่า เอาคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยอีกนะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วก็ให้มาเนาะพี่น้องจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องครับก็มาแล้วก็เริ่มกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มน้ำเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆแห้งๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ไปพอกับพ่อแต้มอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกเมื่อแรงนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม